วันนี้จะพามาแอบดู product ใหม่ของเอกซาวด์นะครับ ใหม่อีกแล้วใหม่ล่าสุด อัปเดตวันนี้เลยครับ พาผู้ชมทางบ้านมาแอบดู product ใหม่อีกแล้วครับ
โอ้ product ใหม่แล้วครับผมก็ก็ ตู้พันผสมครับผมครับทั้งขึ้นรถแห่ด้วย แล้วก็กลางแจ้งนะครับผมครับมาชมกันว่าตู้นี้ มีอะไรบ้างครับผมครับก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายว่ารถแห่สมัยเนี้ย ต้องมีตู้ที่เล็กสลับตู้ลายเลขแล้วครับตู้ใบเนี้ยขึ้นไปอยู่กับตู้รถแห่เราที่เป็นประตูเปิดข้างฟังก์ชันใหม่ของเราครับผมครับทำไมถึงได้ออกแบบใหม่เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมีพื้นที่แค่ สี่สิบสอง เซนเท่านั้น ตู้เราก็ต้องทำสี่สิบสองเซนอีกครับผมตอนนี้เราก็ได้สูตรมาแล้วครับผมสูตรตัวนี้ก็ผสมกับสองสูตร ทั้งสูตรตัวใหม่ของเราทั้งสูตรตัวเก่ามาผสมกันเป็นสองแบบครับผมครับทีนี้การประกอบถึงไหนแล้วครับผมครับสงสัยว่าทำไมถึงเจาะครับผมเนี่ยทำไมถึงเจาะครับ เจาะเพราะว่าเราต้องการให้ดอกสองดอกครับใกล้กันมากที่สุดชิดกันมากที่สุดครับเพื่อลดจุดเฟดเวลาขึ้นไปแขนหลายๆพวงครับผมครับก็เป็นหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากได้เป็นตรงนี้ครับไหมครับตรงนี้ครับ เรามีการทำดอกให้ติดกันมากที่สุดครับเพื่อลดจุดเฟดของมันให้ได้ครับผมครับทีนี้หลายคนถามว่าข้างหน้าเป็นยังไงครับนี่ข้างหน้าข้างหน้าเป็นอย่างนี้ครับผมครับข้างหน้าเป็นอย่างนี้ครับทีนี้ต่อมามันมันจะดังไงตรงนี้จะมีเฟดปลั๊กครับขอดูเฟดปลั๊กเลยช่างแมนทีนี้เป็นอย่างนี้แล้วครับผมฝั่งนี้ทำยังไง นี่ครับเอ้าทิศทางนี่ครับตัวนี้ก็จะมีเฟดปลั๊กแต่งขึ้นมาหนึ่งจุดก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับที่เราใส่ครับทำไมถึงทำอย่างนี้ครับเพราะว่าจุดห่างดอกสองดอกครับ ตอนแรกถ้าเราจุดห่างดอกการวัดจุดห่างดอกวัดตรงนี้ตัดความถี่ได้น้อยครับผมครับเราเลยมีเฟดปลั๊กมาแทนแล้วก็วัดความห่างดอกตรงนี้เพื่อ เพื่อความถี่ของมันจะไม่เฟดกันนะครับเป็นโจทย์ที่ยากมากครับสำหรับทำรถตู้เสียงกลางท่านโอ้ สำหรับการทำตู้เสียงกลางแต่ละสูตรของเราครับผมครับตัวนี้ก็เป็นพันผสมครับตัวนี้เฮียนายกำลังตัด แผ่นอันนี้ปิดตรงนี้อยู่ครับผมครับเดี๋ยวใบต่อไปครับเราก็จะสั่งเป็นตัวสำเร็จรูปมาเลยครับผมตัวเนี้ยผมบอกไม่ทันครับผมเขาทำก่อนครับผมสำหรับตรงนี้ครับผมครับแล้วก็ตู้นี้มีการทำอะไรบ้างเป็นการ การขอบเหล็กทั้งล่างทั้งบนแล้วก็ด้านข้างก็จะมีชุดแขนเลยนะครับสำหรับด้านข้างของเราครับผมครับก็จะใบไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นใบเล็กครับเพื่อขึ้นสลับรถแห่ของเราครับดูกลางขนาดเล็กสลับขึ้นบนรถแห่แล้วทีนี้ก็ไปดูกลางหน้ากลางหลังครับโอ้โหปีนี้ถือว่ารถแห่ถือว่าตอบโจทย์หลายอย่างว่าจากประสบการณ์ที่ฟังมาเราการรถแห่ไปเปิดในทางงานงานบางงานอาจจะไม่ตอบโจทย์ว่ามันดังกระโชกโคข้าวครับผมครับเราก็เลยมีการรีบมาทีนี้ การรถแห่ไปไงมาดูกันครับผมนี่ครับตัวนี้ก็เป็นการรถแห่ของรถแห่พรพิสารครับผมครับคันนี้ก็จะทำเป็น สามแถวครับผมครับสิบสองนิ้วด้วยแปดดอกแล้วก็ฮอนด้วยครับผมอีกสี่ดอกครับผมครับปีนี้ถือว่าฮอนมาแรงมากครับฮอนมาแรงมากมาแรงจนแบบว่าเบรกไม่อยู่สำหรับปีนี้ครับผมครับมีฮอนแล้วต่อมาคือตู้ mid-low ด้านข้างเป็นอีกหนึ่งความถี่ที่เราเสริมมาเพื่อลดการขาดของลำโพงให้มากที่สุดครับผม
แล้วขนาดก็เท่ากับตัวเดิมไหมครับ
ขนาดก็เล็กกว่าเดิมคือขนาดตู้กลางเนี่ยเราก็ทำตามตู้ตามรถของเราแต่ที่ขนาดเดิมมันคือ
เล็กกว่าเดิม
mid-low เพราะว่าตู้ mid-low เนี่ย เราปั้นความถี่ที่เราต้องการอยู่ในตู้แล้วไม่ใช่ว่าตู้ mid low จะย่อได้เพราะเนี่ยย่อเยอะไม่ได้มันต้องมาตรฐานของเราเพราะว่าพอร์ตลมที่เราทำคือเป็นความถี่ที่เราต้องการเพื่อให้มัน boost ในตู้ให้ได้ความถี่ตรงนั้นเพื่อเสริมกับกลางตัวนี้ให้ตอบโจทย์ตรงนั้นเหมือนกันสำหรับแต่ละตู้ของเรา
อีกนานเท่าไหร่ครับจะได้ฟังครับทั้งสองรุ่นเลยทั้ง Line Arrey แล้วก็กลางตัวใหม่นี่ครับ
โอ้ลายตู้ Line Arrey เดี๋ยวก็น่าจะไปฟังอีกสามสิบแบบก็ได้ฟังแล้วครับผมครับแล้วก็ตู้พวกนี้ก็อยู่ในบนรถแห่อยู่แล้วครับเป็นมาตรฐาน basic ของเราอยู่แล้วสำหรับตู้มี horn มีอะไรครับผมครับทำไมต้องมี horn หลายคนยังงงว่าทำไมต้องใส่ horn horn เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดแล้วก็ใส่ในตู้ดีที่สุดถ้าเอาไปวางหน้าหน้าตู้ใช่ไหมครับ บังลำโพงบังแหลมแหลมก็ fade เยอะด้วยครับผมที่ผมเห็นครับเพราะว่าตู้ตัวเก่าของผมที่เอากลาง <coughs> ตู้ตัวเก่าผมที่ horn วางข้างหน้าสี่ดอกหกดอกตรงนั้นแหละครับจุดบอดเลยเพราะว่าแหลมไปชนครับชนแล้วมีการ fade ทำให้เหมือนแหลมไม่พอครับตั้งจริงแหลมพอครับแต่มัน fade กันตู้รุ่นใหม่เราทำก็คือ horn อยู่ในตู้ทั้งหมดเพื่อให้บังทิศทางของแหลมครับแต่ประมาณนั้นในการออกแบบแต่ละตัวครับผม